มาทำตำกล้วยกันค่ะ มีมะเขือ แต่บ่มีบักเขือคืนเด้อ มีแต่บักเขือเปาะ นี่ตำกล้วยอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ใส่พริก พริกสักสามเม็ดสี่เม็ดก่อน โอ้ลืมหั่น ต้องหั่นดีๆก่อนมันค่อยจะไอ้นี่ ตำง่ายๆค่อยไม่เสียงดัง มันเป็นแห้งๆอยู่ตั้งแต่ เมื่อเช้าแล้ว ก็เลยจะหาอะไรกิน ไปดื่มมาแล้วมันแห้ง เป็นบอสวงบอสวง ก็จะเอากล้วยลงนะคะ กล้วยกับอะไร อะไรนะมะเขือ มะเขือก็ไม่มีเยอะ มีสองลูกเอง เขาทำมาเขาขายเป็นชุดนะคะ มะเขือมีสองลูก
Fucking white man took everyone off our land.
ปลาร้าลงไปก่อน แต่ก่อนอยู่ไทยก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ปลาร้าอยู่นี่ก็ ใส่นิดหน่อย ผงนัวค่ะ
Can you leave?
น้ำมะขามเปียก
Uh-huh. Olete.
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน
Created the
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
What are they after? Four thousand years of my people's spirits running through everything here. The earth.